Hi สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อ่า Pdvkhali นะคะ Channel นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรนะคะทุกคนก็คืออ่าเรามาอ่าทำงานแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เออก็จะมาทำคลิปอ่าส่งท้ายปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เออก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ทุกคนก็เราจะมาทำคลิปส่งท้ายปีนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็อยู่ที่วิวมอลล์นะคะ แล้วก็เราจะมาทำอ่าคลิปนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรนะคะ เออ คอนเทนต์อะไร ซึ่งโอเคนะคะ ทุกคนก็ <laughs> โอเคค่ะทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเลยนะคะ ซึ่งเป็นร้านอ่าอืมอันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นอ่าร้านชานมนะคะ เออร้านชานม ซึ่งเป็นแบรนด์ของต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูโอเคอ๋อตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่เราก็ใกล้จะหมดอีกแล้วนะคะทุกคนก็คือ เออ <laughs> อันนี้นะคะเป็นอ่าร้านอ่าชานมนะคะ ซึ่งชื่อร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสัมภาษณ์อ่าทางพนักงานเขาดูนะคะ ก็เออเราอ่านไม่ออกอะทุกคนมันก็ก็มันมันเป็นร้านชานมนะคะ ก็ Gamu หรือเปล่าอ่ะ เออมันเป็นร้านชานมนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองถามดูนะคะ อ่าเอาชานมโอเคเออเอาอะไรดีชานมใช่ไหมทุกคนคือแบบ <laughs> เมนูมันเยอะมากเลยนะคะอ่าอันนี้ขอสัมภาษณ์ได้บ่ว่าอันชื่อร้านแม่นร้านหยังน่ะอ๋อร้าน Gamu ว่ะโอเค พอดีเราอัดวิดีโออยู่ เอ่อชื่อร้านนะคะ เอาอ่าเอาเป็น โอเค เอาเป็นชานมก็ได้ชานม milk tea อ่า เอาไซส์ L ก็ได้โอเค อืม โอเคนะคะ อ่า ท็อปปิ้ง อ่า มุกซ่าก็ได้แม่นโอเค โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะโอนเงินนะคะ คือที่เราสั่งไปนะคะก็เป็น อ่า Gamu milk tea นะคะเออแล้วก็เราจะมา อ่าจ่ายตังค์นะคะ ซึ่งเราก็ ก็เป็นมุกใส่นะคะ เอาเป็นไซส์ L นะคะ ทุกคนก็เออเดี๋ยวเราลองดูนะคะ โอเค อันนี้คือชานมของเรานะคะทุกคนคือมันน่ารักมากนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะได้อ่า บัตรนะคะ ซึ่งเป็น บัตรที่เราอ่า จะรับชานมนะคะ ซึ่งซึ่งเราจะได้รับอ่า อ่า ฟรีชานมนะคะ ซึ่งนี่นะคะเออ เรากินไปทั้งหมดนะคะ เท่าไหร่ เอ้ย เราเรากินไปกี่จอกนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นจำนวนกี่ครั้งที่เรากินนะคะ แล้วก็เราจะได้อ่ารับอ่า ชานมนะคะ ซึ่ง ก็อันนี้เลยนะคะทุกคนก็เออนี่นะคะ เนี่ยแล้วก็ อันนี้นะคะมันเป็นเออ <laughs> นี่นะคะบัตรคิวนะคะทุกคน ก็นี่นะคะ get five or ten stamp free one นะคะ โอเคนะคะทุกคนก็ มันน่ารักนะคะเราเก็บไปนะคะมันเป็นคีย์การ์ดแบบเออ นี่นะคะทุกคนมันเป็น คีย์การ์ดนะคะอืม เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะทุกคน คือจริงๆวันนี้เราก็แบบทุกคนก็เราก็ไปกินอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะทุกคนทุกคน อ่า <laughs> เราไปกินอ่าอีกร้านหนึ่งซึ่งก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะก็ซึ่งเป็นอ่า เมนูมัตจะนะคะก็เป็นร้านของคนจีนแบรนด์จีนนะคะ ไม่รู้นะคะทุกคนเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ชอบกินชานมนะคะเออที่ชอบกินแบบ อ่าชานมมัทฉะอะไรแบบนั้นเป็นคนหนึ่งที่ติดอ่าร้านกาแฟนะคะเออแต่เราเป็นคนที่ไม่กินกาแฟนะทุกคนแต่แต่เราเป็นคนที่ติดกาแฟเออยังไงประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าร้านตกแต่งน่ารักมากนะคะทุกคนเออ มันเป็นรสชาตินี่นะคะทุกคน Gamu นะคะ มันเป็นแบรนด์ของต่างประเทศนะคะ เออเราจะลองชิมดูนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยดี ซึ่งเราก็ไม่ได้กินแบบชานมมานานแล้วเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่ารสชาติแต่ละแต่ละร้านมันก็ อืมต่างกันนะคะ ก็แบบ อืมแต่ละร้านแต่ละรสมันก็แตกต่างกันนะคะ อืม <sighs> ทุกคนจริงๆที่นี่นะคะเขาก็ รู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะเปิดเพลงแรงนิดนึง <laughs> ก็ไม่แต่ว่าทุกคนไม่ได้ยินใช่ไหมคะเออก็แบบน่าจะไม่ได้ยินนะคะแต่ว่าที่นี่ก็ ก็ก็ดีนะคะแต่ว่าก็โอเคนะคะเออ นี่นะคะทุกคนเราก็ต้องมาสากแบตก่อนนะคะคือ วันนี้เราอะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะว่าเราจะมาอัดคลิปหรืออะไรเลยนะคะ พอดีเราก็อืมเพิ่งได้ไมค์ใหม่นะคะทุกคนเป็นไมค์นะคะแล้วก็เออวันนี้ก็มาทำคลิปเลยแล้วก็แล้วกันนะคะเออ แบบนี้นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะคะเออคือแบบเรานั่งอยู่ร้านชานมนะคะทุกคนก็เออเพิ่งจะทำงานเสร็จนะแล้วก็กำลังจะออกไป เอ่อกำลังจะกลับนะคะแล้วก็เออไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าก็ เออ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอ่อ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเดี๋ยวเราจะซื้ออะไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตอืม อันนี้เขาตกแต่งเป็นคริสต์มาสทุกคนแบบ น่ารักมากทุกคน เป็นต้นคริสต์มาสอ่ะ ดีนะคะ นี่นะคะทุกคนเรา อันนี้นะคะคือเขาจะตกแต่งเป็นเอ่อเทศกาลของวันคริสต์มาสนะคะทุกคนก็เออมันมันก็น่ารักดีนะคะทุกคนก็ <laughs> เออ นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเขาปิดหรือยังนะคะ <sighs> มันเหนื่อยนะคะทุกคนมันไม่มีอะไรทำเลย <laughs> เออไม่ใช่ไม่มีอะไรทำนะคะทุกคนมันก็ รู้สึกว่าวันนี้ก็ใช้แรงเยอะนะคะก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ก็ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะทุกคนเออวันนี้ก็ <laughs> อา ซึ่งคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปอ่าที่เราจะทำคลิปยาวๆใช่ไหมทุกคนก็เราจะเออส่วนมากที่เราอ่า อัดคลิปมานะคะก็คือเราก็คลิปสั้นนะคะแต่ว่า เออเราจะลองทำคลิปยาวๆเอ้ย เราจะเราจะลองทำคลิปอ่ายาวดูนะคะ ก็ เพิ่งจะทำคลิป เออ น่าจะน่าจะเป็นคลิปยาวนะคะ เออ อ๋อ เออ น่าจะเป็นคลิป โอ้ยทุกคนเราพูดอะไรไปก็ไม่รู้อ่ะ สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ ไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไรอ่ะ ก็ ก็คือ <sighs> ที่จริงเราก็กินข้าวมาแล้วนะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรที่เราจะซื้อหรือเปล่า เออ มันเรายังไม่หิวนะคะทุกคน แต่ว่า เราก็เข้ามาดูนะคะ เออ เออ ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลย ทำคอนเทนต์นะคะ ก็เออ ไม่มีอะไรจะซื้อก็ดูดูแล้วมันไม่มีอะไรจะซื้อนะคะเราก็จะกลับนะคะ เป็นของขวัญจริงก็ร้านมันก็มีแค่นี้นะคะทุกคน เออ ร้านมันก็มีแค่นี้เลย ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนเราจะเดินไปหารถ โอเคค่ะทุกคนคิดว่ามันก็มันมันดึกแล้วนะคะทุกคนเราคิดว่าเราน่าจะกลับแล้วนะคะ เออเดี๋ยวจะวันหน้าเราจะมาทำ เราจะไปไหนก็สามารถติดตามเราได้นะคะ เออ เราขอจบคลิปแค่นี้นะคะทุกคน โอเค บ๊ายบาย